ปัญหาของคนที่ทำไลฟ์สดทำอาหาร สวัสดีครับผมเด่นจาก Channel Dooden Live นะครับ Channel ที่พูดคุยถึงเรื่องของการทำไลฟ์สดรับบริการนะครับ เกี่ยวกับให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการทำไลฟ์สดด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงการไลฟ์สดทำอาหารมันจะมีควันนะควันจากการทำอาหารเนี่ยฟุ้งขึ้นมา แต่ถ้าหากว่าเราไลฟ์สดนะครับ แบบหนึ่งชั่วโมงทำอาหารตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ มันก็อาจจะทำให้ควันตรงนั้นเนี่ยมันฟุ้งเยอะเกินไป บางทีก็อาจจะแสบตาบ้าง หรืออาจจะแบบว่าสำลักควันบ้างนะ อยากจะจัดการควันตรงนั้นนะครับ เราก็อาจจะหาเครื่องดูดควันนะ เครื่องดูดควันดีๆนะฮะ ถ้าเราเคยเห็นก็หลักการของเขาเนี่ยก็คือจะมีพัดลมนะครับ ดูดควันจากที่เราทำอาหารอยู่ตรงนี้นะเขาก็ดูดควันออกไป และช่วงนี้ผมก็มีโอกาสได้ใช้ตัวเครื่องดูดอากาศซึ่งอยู่ตรงหน้าผมเลยนะครับ ตัวนี้ของ FULI เครื่องดูดควัน FULI ช่วยลดกลิ่นควันอาหาร ดีไซน์มินิมอล น้ำหนักเบา ใช้กับขาตั้ง หรือใช้แขวนตอนไปแคมป์ก็ได้ และราคาก็น่ารักมากๆครับ เขายังมีแผ่นกรอง ดูดซับกลิ่นได้ดี รวมถึงลดควัน เป็นแผ่นคาร์บอน มันซับตัวพวกไขมันพวกควันตรงนี้ด้วยนะครับเขาจะแถมแผ่นคาร์บอนมาให้อีกหนึ่งแผ่นในกล่องด้วยนะครับ เขาก็จะมี tripod สามขาให้เรา ในส่วนของขาตั้งดีไซน์มาแบบ slim light เพื่อให้เหมาะกับพื้นที่ขนาดแคบๆ ขนาดเล็ก เราสามารถถอดออกจากตัวเครื่อง หรือใส่ก็สะดวกตามการใช้งานของเราได้เลยครับ เสียบสาย ยู เอส บี ซี เข้ากับตัวชาร์จ หรือว่า power bank เสียบใช้งานง่ายๆ ถ้าไฟเข้าก็จะมีไฟสีฟ้าๆ เล็กๆ ขึ้นแบบนี้ครับ ใช้งานง่ายๆ ปุ่มกดจะมีอยู่หนึ่งปุ่มเท่านั้นครับกดหนึ่งครั้งเพื่อเปิดใช้งาน กดสองครั้งสามครั้งก็จะสามารถเพิ่มแรงดูดขึ้นได้ เจ้าเครื่องตัวนี้จะมีแรงดูดทั้งหมดสามระดับครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นส่วนของมอเตอร์ สามารถถอดหน้ากากทำความสะอาดได้ ถอดและติดตั้งง่าย เราสามารถถอดหน้ากากด้านหน้าเพื่อเปลี่ยนแผ่นคาร์บอนออกมาทำความสะอาดก็ได้ครับ และในรูปแบบของการใช้งานนะครับ ก็จะมีทั้งแขวนเราสามารถแขวนเพื่อใช้งานและปรับตัวดูดให้ก้มและเงยตามการใช้งานของเราได้เลย น้ำหนักเบาพกพาสะดวกด้วยสายจับของ FULI ตัวนี้ก็ไม่ได้เหมาะแค่สำหรับคนที่จะไลฟ์สดทำอาหารนะครับ มันสามารถที่จะเอาไปใช้งานอย่างเช่นสาวๆที่ชอบไปกินหมูกระทะนะครับ เราก็สามารถหิ้วไปแล้วก็ไปตั้งข้างๆ แบบนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับหรือใครที่ทำอาหารในคอนโดในห้องที่ไม่ได้แบบมีการระบายอากาศที่ดีมากนักนะฮะก็ใช้ตัวนี้ช่วยได้นะครับผม ดังนั้นถ้าใครที่ทำอาหารนะครับ แล้วก็อาจจะมีการทำไลฟ์สด เราอาจจะต้องมีเครื่องดูดอากาศแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ควันเนี่ยเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็จะมีตัวกรองตัวซับแบบนี้ช่วยให้เราทำอาหารได้ยาวนานมากขึ้นนะครับ
ถ้าหากสนใจเจ้าเครื่องดูดควัน FULI ตัวนี้ก็สามารถไปหาซื้อกันได้แล้วนะครับ
ได้เจ้าเครื่องนี้มาแล้วทำให้เรามีความสุขในการทำอาหารมากขึ้นเลยค่ะ